สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบเจอกันกับช่อง คันปาก Chanel นะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงเช้าค่ะ ต้องมาทำอาชีพเสริมนะคะ คือแบบก่อนไปทำงานค่ะเพื่อนๆ ก็ต้องมาห่อสลัดโรลไปขายที่ทำงานนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็คืออาชีพเสริมอย่างที่เรารักที่สุดค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็คือขายสลัดโรลกับแซนด์วิชตอนเช้านะคะเพื่อนๆค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่า เจ๊เตยจะห่อสลัดโรลแบบไหน นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น สลัดโรลห่อด้วยสาหร่ายแผ่นนะคะ อันนี้จะห่อง่ายมากค่ะเพื่อนๆค่ะ แนะนำคนที่หัดห่อใหม่ก็ห่อตัวนี้ก่อนนะคะ คือมันง่ายค่ะ มันไม่ติดกันค่ะเพื่อนค่ะ ไม่เหนียวด้วย คือดีค่ะเพื่อนค่ะ บอกเลยว่าดีเยี่ยมค่ะ ห่อดีเยี่ยมค่ะ นี่ค่ะ สลัดโรลสาหร่ายค่ะ จะเป็นไส้แฮมนะคะ ตอนนี้ จะมีไส้แฮมกับไส้ปูอัดนี่ค่ะปูอัด อันนี้ก็จะเป็นปูอัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแฮมค่ะ แฮมค่ะ แฮมเนี่ยต้องลวกก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ต้องเอาไปทำผ่านความร้อนมาสุกก่อนนะคะเพื่อนๆมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสาหร่ายค่ะ สาหร่ายแห้งนะคะ เดี๋ยวเจ๊เตยจะห่อให้ดูนะคะเพื่อน วางแฮมลงไปค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนไม่เห็นนะคะ เขียงก็จะเป็นเขียงที่สะอาดนะคะเพื่อนเป็นเขียงไม้ที่แห้งค่ะ วางแผ่นลงไปนะคะ อันนี้เป็นแผ่นสาหร่ายค่ะ อันนี้วางแฮมลงไปค่ะเพื่อนค่ะ ก็จะใส่ผักค่ะ ผักของเราก็จะใช้ผัก อันนี้เป็น red oak นะคะเพื่อน red oak ค่ะ ส่วนที่มันแข็งเราก็ตัดออกนะคะเพื่อนค่ะ เดี๋ยวมันจะทำแผ่นแตกแล้วลูกค้าจะกินไม่อร่อยค่ะเพื่อนค่ะ วางผักลงไปสองด้านนะคะ ให้เท่ากันค่ะ แล้ว ก็จะมีนี่ค่ะ แครอทฝอยค่ะ เจ๊เตยจะใช้แครอทค่ะ แล้วก็กะหล่ำม่วงฝอยค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็จะวางนี่ลงไปเลยนะคะ แครอทค่ะ วางแครอทลงไปค่ะเพื่อน แล้วก็ตามด้วย กะหล่ำม่วงนะคะ พอวางกะหล่ำม่วงเสร็จเราก็มาม้วนเลยค่ะ ไม่ต้องเอาคำใหญ่มากนะคะ เอาแบบพอดีคำค่ะ พอแบบลูกค้ากินเข้าปากได้นะคะ ถ้าใหญ่เกินไปเดี๋ยวจะโดน complain ค่ะ ก็จะม้วนไปค่ะ ดึงไปด้วยนะคะ ให้มันแน่นค่ะเพื่อนค่ะ ม้วนไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ม้วนด้วยนะคะ ดึงไปด้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดึงไปเลยค่ะ อันสุดท้ายนะคะ เราก็ต้องมาเอานิ้วมาชุบน้ำสะอาดค่ะเพื่อนค่ะนะ เป็นน้ำกรองน้ำสะอาดนะคะเพื่อน ชุบลงไปเลยค่ะ แล้วก็มาทาที่แผ่นสาหร่ายให้มันเปียกนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ม้วนค่ะ เพื่อสาหร่ายจะได้ติดกันนะคะเพื่อนค่ะ ได้แล้วค่ะ1ชิ้นค่ะนี่ค่ะ เจ๊เตยทำให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ เข้ามาดูแล้วเพื่อนๆเพื่อนๆเข้ามาดูช่องแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ้งๆด้วยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเจ๊เตยจะนำคลิปใหม่ๆมาลงเรื่อยๆนะคะ สร้างอาชีพสร้างรายได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเจ๊เตยจะมาแนะนำอาชีพให้เพื่อนๆนะคะ ทำขายตอนเช้าค่ะ ก่อนเราจะไปทำงานนะคะเพื่อนๆเวลาเราก็ทำค่ะ ยิ่งเศรษฐกิจทุกวันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ต้องมาหาอาชีพเสริมกันนะคะเพื่อนๆค่ะเงินเดือนอย่างเดียวไม่พอกินค่ะเพื่อนๆค่ะ กรุงเทพค่าไม่ดิ้นรนก็อยู่ไม่ได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ อย่ามานอนตื่นสายอย่าอายทำกินค่ะอย่าหมิ่นเงินน้อยค่ะอย่าคอยวาสนานะคะเพื่อนค่ะสู้ๆค่ะ นะคะเหมือนเดิมค่ะเราก็ใส่ผักใส่แฮมเสร็จแล้วก็มาม้วนเหมือนเดิมค่ะเพื่อนค่ะดึงด้วยนะคะ ดึงให้มันแน่นๆด้วยนะคะ ค่ะดึงไปเลยค่ะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะสวยงามไหมคะ บัวเชค่ะปังปริเยมากๆเลยนะคะเพื่อนค่ะสลัดโรลอาหารเช้าค่ะ ลูกค้าชอบทานมากเลยนะคะเพื่อน แนะนำเลยค่ะสลัดโรลค่ะ ขายค่ะได้กำไรดีด้วยนะคะ แต่เจ๊เตยขายไม่แพงค่ะขายแบบราคาเบาๆพอแบบ เพื่อนๆทานได้นะคะ ขายให้พนักงานด้วยกันค่ะ เหมือนเดิมค่ะตัดผักค่ะส่วนที่แพงก็ตัดออกนะคะ วางแฮมค่ะแล้วก็ใส่ผักนะคะ ทั้งสองด้านให้เท่ากันนะคะเพื่อนๆใส่ไปเลยจ้ะ แล้วก็ตามด้วยแครอทฝอยค่ะ เพราะเจ๊เตยจะไม่ใส่แตงนะคะเพราะว่าบ้านเรามันเป็นเมืองร้อนค่ะช่วงนี้ยิ่งร้อนนะคะเนี่ย เดือนมีนานี่ทำไมมันร้อนมากจังเลยก็ไม่รู้ร้อนสุดๆเลยค่ะเพราะเจ๊เตยเลยไม่ได้ต้องใส่แตงว่าแตงมันเป็นน้ำแล้วก็มันจะชื้นมันจะทำให้แตงเสียได้นะคะเพื่อน ก็ใส่เป็นกะหล่ำม่วงค่ะ แต่กะหล่ำม่วงอร่อยมากเลยนะคะกะหล่ำม่วงกับแครอท หวานมากค่ะเจ๊เตยชอบกินมากเลยค่ะ แล้วก็ม้วนไปเลยค่ะเพื่อน ม้วนไปค่ะ ม้วนไปเลย นี่นะคะ ค่ะ ม้วนแล้วก็ปิดค่ะ สวยงามปังปริเยไหมคะเพื่อนๆค่ะ ปังปริเยมากเลยนะคะ เป็นคำพูดของแม่หญิงลีค่ะ พระมหาเทวีเจ้าค่ะ ชอบมากเลยค่ะ ชอบพระมหาเทวีเจ้านะคะ ใครจะพูดยังไงก็ช่างค่ะ แต่เจ๊เตยรักและเอ็นดูพระมหาเทวีเจ้าค่ะ ชอบค่ะ เพราะคุณแม่ทำให้เจ๊เตยคลายเครียดได้นะคะ ขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะ ที่มาสร้างสีสันเจ๊เตยค่ะ ก็จะได้เป็น5ชิ้นนะคะเพื่อน5ชิ้นแบบนี้ นี่ค่ะ ก็จะได้5ชิ้นแบบนี้ค่ะ แต่เราจะ5ชิ้นแบบนี้เราไม่ใส่กล่องนะคะเพื่อน เราจะมาตัดก่อนค่ะ 5ชิ้นนี้คือจะได้2กล่องนะคะ ค่ะ ก็มาเรียงค่ะเพื่อนค่ะ เรียงให้มันเท่ากันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีอาวุธของเราค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะมาตัดนะคะ ตัดแบ่งครึ่งค่ะ นี้ ตัดชึบๆๆไปเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ ตัดไปเลยค่ะ ตัดให้ขาดชับๆๆนะคะ เราจะได้แบบนี้ค่ะ เพื่อน นี่ค่ะ จะได้เป็นคำแบบนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะมาใส่กล่องนะคะ แพคเกจจิ้งซึ่งจะไปขายค่ะเพื่อนค่ะ ส่วนกล่องนี้เจ๊เตยจะไม่แนะนำนะคะ ให้เพื่อนไปหาเองค่ะ ใครอยากได้แบบ อยากได้ชอบแบบไซส์ไหนก็หามาใส่เอง แต่เนี่ยเจ๊เตยสั่งมาจาก Lazada ค่ะ ก็ไม่รู้ว่ามันไซส์เท่าไหร่เนาะ เจ๊เตยก็จำไม่ได้ แต่เจ๊เตยไปซื้อร้านที่ร้านเบเกอรี่ที่อุดมสุข เจ๊เตยได้เห็นของจริงค่ะเพื่อนค่ะ ได้เห็นของจริงที่มันแบบดูดีกว่า นี่ค่ะ อันนี้ นี่เลิศกว่าค่ะ ใส่สลัดโรลสวยค่ะ แต่เจ๊เตยจะขอใช้อันนี้ให้หมดก่อน เพราะว่า มันสั่งมาแล้วเนาะ มันก็ต้องใช้ให้หมดใช่ไหมคะ ไม่งั้นมันจะเป็นการเสียเงินโดยเปล่าค่ะ อันนี้เจ๊เตยก็จะแพ็ค ใส่กล่องละ5ชิ้นนะคะ ขายราคาเบาๆค่ะ ไม่บอกเนาะราคาเท่าไหร่ แต่เพื่อนๆสามารถไปขายได้25-30นะคะ 5ชิ้นค่ะ นี่เจ๊เตยก็จะขายเบาๆค่ะ ให้เพื่อนพนักงานเจ๊เตยทานได้นะคะ ไม่ขายแพงค่ะ ขายแพงมากก็ขายไม่ได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเจ๊เตยขายให้กับเพื่อนที่ร่วมงานนะคะ ไม่ได้ทำขายข้างนอกค่ะ ถ้าข้างนอกก็ต้องอีกราคาหนึ่งนะคะ ว่าเราต้องเช่าที่เช่าอะไร เราก็ต้องเฉลี่ยต้นทุนเฉลี่ยอะไรให้มัน ค่าแรงเราด้วยนะคะเพื่อนค่ะ เข้ามาแล้วเจ๊เตยก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ คันปาก Channel ค่ะ ช่องนี้ไม่ใช่ช่องที่แบบมานินทาคนนะคะ มีแต่ช่องนี้มีแต่ช่องพูดดีๆค่ะ พูดเพราะๆค่ะ เป็นช่องคันปากค่ะ คันปากอยากจะบอกเพื่อนๆว่า อยากจะมาแชร์สนับสนุน อยากจะมาแชร์แบบประสบการณ์ใหม่ๆนะคะเพื่อนๆค่ะให้เพื่อนๆได้หารายได้อาชีพเสริมนะคะเพื่อนๆค่ะ ติดตามไว้เลยค่ะที่เข้ามาดูนะคะ เดี๋ยวจะมีอาชีพเสริมให้เพื่อนๆนะคะ เราก็จะมาตักน้ำสลัดของเรานะคะ น้ำสลัดสูตรเด็ดของเราค่ะ ตักเข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะ น้ำสลัด เพื่อนๆต้องใส่ถุงมือด้วยนะคะว่ามันเป็นอาหารสดค่ะ เพราะว่าเขาจะได้แบบ สะอาดนะคะ กินค่ะ นี่ค่ะ เจ๊เตยแนะนำให้ใส่เทปใสนะคะ ไม่ให้ใช้แม็กนะคะว่าถ้าใช้แม็กแล้วลูกค้าเวลาเขาดื่มกินอย่างเงี้ย มันจะเข้าไปอยู่ในสลัดนะคะ ลูกแม็กมันจะกระเด็นเข้าไปอยู่ในสลัด แล้วมันจะทำให้ ลูกแม็กไปติดในสลัด แล้วลูกค้าจะว่าเราทำไม่สะอาดนะคะเพื่อนค่ะ นี่ค่ะได้แล้วนะคะหนึ่งกล่อง ถ้าใครมีสติกเกอร์นะคะก็ติดได้นะคะ ก็จะเพิ่มมูลค่าให้กับ สินค้าของเราเพื่อแบบว่า เราจะเป็นร้านที่แบบว่ามีตัวตนไม่เป็นร้านที่แบบขายตามอะไร มั่วๆอย่างเงี้ยค่ะ เจ๊เตยก็จะมีสติกเกอร์อย่างเงี้ยนะคะ นี่ค่ะ ติดไปเลยค่ะได้แล้วค่ะหนึ่งกล่องค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ปังปริเยมมากเลยนะคะเพื่อนค่ะ ปังปริเยมากๆเลยค่ะ ค่ะ กล่องมันก็จะปิดยากนิดนึงนะคะเพราะกล่องมันเล็ก ค่ะปังปริเย2กล่องไปแล้วค่ะ ทีนี้เจ๊เตยจะมาสอนเพื่อนๆห่อแบบแผ่นแป้งนะคะ แผ่นเมี่ยงค่ะ อันนี้จะเป็นใบเมี่ยงตาโบราณนะคะ เจ๊เตยซื้อมาเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมแล้วก็มาตัดครึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ 1แผ่นเมี่ยงจะได้สลัดโรล2ชิ้นนะคะเพื่อนๆ ก็มาจุ่มน้ำนะคะ จุ่มน้ำไม่ต้องจุ่มอันนี้นะคะ จุ่มพอหมาดๆค่ะ จุ่มแบบ แล้วก็สะบัดสะบัดนะคะ วางแผ่นแป้งลงไปค่ะ วางแผ่นแป้งลงไปนะคะ วางแฮมค่ะ เหมือนเดิมค่ะเพื่อนค่ะ ตอนนี้จะเป็นผักกรีนโอ๊กนะคะ เจ๊เตยก็ใช้กรีนโอ๊กก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นผักกรีนโอ๊กนะคะ วางไปเลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะเพื่อนแครอทค่ะ กะหล่ำม่วงค่ะ แล้วเราก็จะมาจับดูว่าแผ่นแป้งเราใช้ได้หรือยังคะ ถ้าแผ่นแป้งเรานิ่มแล้วเราก็ห่อได้เลยค่ะ ถ้ายังไม่นิ่มก็ต้องรอนะคะเพื่อน หรือว่าพรมน้ำอีกรอบนึงก็ได้นะคะ อันนี้คือได้ที่แล้วค่ะ ก็คือมาม้วนขึ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ม้วนแน่นๆสวยๆนะคะ ลูกค้าจะได้ทานแล้วก็จะได้ไม่ลวกค่ะ ม้วนไปเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ1ชิ้นค่ะ มันก็จะไม่ค่อยสวยอะไรนะครับว่าเจ๊เตยก็เพิ่งหัดม้วนเหมือนกันค่ะเพื่อน <laughs> แต่ยังทำกินเหมือนกัน ปังปริเยไปด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ ม้วนเข้าไปเลยนะคะ ม้วนให้มันแน่นๆนะคะเพื่อนค่ะ เสร็จแล้วตัวของเรานะคะ แล้วก็จะมาตัดใส่กล่องเห็นไหมครับเพื่อนมันจะเหนียวค่ะเป็นแป้งมันจะห่อยากนิดนึงนะคะ จะจับยากนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมาเรียงนะคะ ก่อนที่เราจะตัดแล้วก็มีดชุบน้ำด้วยนะครับเพราะมันจะติดกับเพื่อนเป็นแป้งนะคะ ค่ะ ตัดไปโลด ชึบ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  ตัดให้ขาดให้ชับชับนะคะเพื่อน ค่ะ แล้วก็จะมาแพ็คค่ะ 5 ชิ้นนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ปังปริเยมากเลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆดู2ไส้นะคะ แล้วก็2อย่างที่เราใช้ห่อก็คือสาหร่ายกับแผ่นเมี่ยงนะคะ อันนี้เป็นแผ่นเมี่ยงตาโบราณค่ะ ไม่มีโฆษณานะคะเพื่อนแต่อยากนำเสนอค่ะ คือห่อดีมาก นี่ก็จะเป็นสาหร่ายค่ะเพื่อนค่ะ หาซื้อได้นะคะ สาหร่ายก็จะเป็นยี่ห้อนี้ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะคะ แล้วเพื่อนๆก็มาตัดครึ่งค่ะ ห่อนึงเขาจะบรรจุที่50แผ่นนะคะ เรามาตัดครึ่งแล้วก็จะได้100แผ่นนะคะ เพื่อนก็จะได้สลัดโรลเราประมาณ200ชิ้นนะคะ เพราะว่า เราห่อ1ชิ้นแล้วก็ตัดได้2ชิ้นใช่ไหมคะ ก็จะได้ประมาณสลัดโรลประมาณ200ชิ้นค่ะเพื่อนค่ะ นี่ค่ะ แผ่นแป้งนะคะ แผ่นสาหร่ายค่ะเพื่อนขอโทษเราพูดผิด ต่อไปก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เจ๊เตยด้วยนะคะ เดี๋ยวเจ๊เตยจะมีคลิปใหม่ๆมานำเสนอมาสอนอาชีพเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ปังปริเยไปด้วยกันกับเพื่อนค่ะ สู้ๆค่ะ ถ้าไม่สู้ก็อยู่ไม่ได้ค่ะเพื่อนค่ะ สู้ๆอย่างเดียวค่ะ ขอบคุณค่ะ